มาครับผมวันนี้รีวิวเส้นทางแล้วนะครับนะก็คือเดี๋ยวเราออกจากบ้านก่อนตอนนี้ก็10 โมงเนี่ยเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องออกจากบ้านก่อนเดี๋ยวลูกสาวตามหลังคือเดี๋ยวพอเราถึงในพื้นที่ที่เราจะไปครับจะมีแต่ป่ายางเป็นป่าก็คือยังเป็นอุดมสมบูรณ์บางพื้นที่ยังเป็นป่าสงวนนะครับเส้นนี้ทางที่ผมลองตั้ง GPS แลไปครับวันนี้ก็เกือบ300 กิโลครับเดี๋ยวไปบ้านลูกค้าซ่องเขตแต่ไม่รู้จะพบลูกค้าไหมแต่ผมก็คือรีวิวเส้นทางต่างไปนะครับนะผมจะไปที่อำเภอไชยาตำบลปากมากนะเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะตั้งหลักนะครับตรงเส้นสุราษฎร์นาซานนะครับนะเพื่อจะไปออกแยกบางใหญ่นะ เพื่อนๆลองเล่นะครับว่าเส้นนี้ใครเคยผ่านมาแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็คือแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับในคลิปนี้ก็คืออันนี้เป็นเส้นทางที่ผมวิ่งนะครับวันนี้เราผ่านทางเข้าหมอแล้วก็เข้าตาเป็ดนะครับนะต่อเดี๋ยวจะเข้าเขตแยกบางใหญ่เนี่ยครับไปเนี่ยคือตรงนี้เป็นสี่แยกบางใหญ่นะครับดูสะพานลอยตรงนี้ได้แล้วก็เราเลี้ยวซ้ายนะครับนะเพื่อขึ้นไปทางพุนพินท่าข้ามอันนี้ก็คือผมจะขับเรื่อยๆชิวๆกินลมไปก่อนเบื้องต้นเดี๋ยวแวะใส่มันก่อนนะวันนี้ผมใส่600นะครับนะใส่มันเสร็จแล้วเราออกเดินทางกันเลยนะครับนะก็ตอนนี้ก็10 โมงครึ่งเข้าไปแล้วเดี๋ยวคำลานี่ตรงนี้แยกตากูบนะครับเราเลี้ยวซ้ายขึ้นไปทางพุนพินนะเส้นนี้จะผ่านคนชุ่งสุราษฎร์ด้วยนะครับนะหากเราเลี้ยวขวาตรงนี้ครับไปข้าวคนชุ่งสุราษฎร์คนตรงนี้สามารถก็คือนั่งรถทัวร์ไปกรุงเทพไปได้ก็คือขึ้นตรงนั้นหมดนะครับนะเดี๋ยวเราวิ่งไปทางสามแยกวัดประดูนี่ก็คือสามแยกวัดประดูนะครับผมจะเลี้ยวขวานะครับเพื่อไปออกเส้นหน้าเส้นทันเส้นนี้ก็คือเป็นเส้นหน้าเส้นทันแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับขึ้นเส้นหลักอันนี้เส้นหลักเส้นนี้สามารถวิ่งตรงไปถึงที่แยกกองบิน7ได้นะครับนะก็คือไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยเราขึ้นเส้นนี้เราขับชิวๆได้เลยครับกินลมชมวิววันนี้อากาศก็กำลังดีเลยนะครับนะเห็นไหมมันจะมีป้ายบอกทางตลอดเลยนะครับจะมีนี่ตรงนี้แยกศรีวิชัยเลยนะครับครับตรงไปนิดก็ถึงเส้นเอเชียนะครับแต่เส้นนี้มันมีจุดเด่นก็คือมีร้านขายซุ้มของเนียวล่ามนะครับตรงนี้ดังมากนะครับเป็นของตำบลน้ำรอบนะครับแล้วก็รสชาติดีครับถูกด้วยครับถ้าใครผ่านที่นี่ลองแวะซื้อนะครับนะผมแวะซื้อบ่อยครับเป็นเอกลักษณ์ของนุ่นเส้นนี้เลยครับอีกนิดเดียวก็ถึงแยกสนามบินแล้วครับหรือว่ากองบิน7เนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นเขตสี่แยกแต่ตัวนี้มันมีป่าลอยมันไล่แยกมาผมก็ยังไม่ถูกว่ากี่แยกนะครับนะนี่ซ้ายมือก็คือกองบิน7นะครับที่ว่าคลิปเพ่นออกครับที่เอาไปยิงใส่เขมรกัมพูชาก็คือออกอย่างนี้เลยครับวันเด็กพาเด็กมาเที่ยวได้นะครับกองบิน7ก็จะเปิดให้เด็กเข้าไปเที่ยวชมครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเด็กๆบางคนอยากเป็นทหารตำรวจได้ปะเนี่ยอยากเห็นเครื่องบินก็คือมาถ่ายรูปได้ครับก็คือใครมีโอกาสได้มาก็แวะมาได้นะครับวันเด็กรอบหน้าผมว่าน่ามานะเพราะผมเองก็น่าจะพาลูกมาด้วยรอบหน้าก็เดี๋ยวเป็นว่าเราขับไปก่อนนะครับเพราะผมแค่ไปบ้านลูกค้าเราผมเลี้ยวซ้ายนะครับนะเส้นนี้ก็คือเส้นที่ว่าไปตำแหน่งที่ผมตั้งเป้าไว้วันนี้ที่ผมจะไปนะครับเที่ยวปากมากอำเภอไชยาครับเนี่ยคือข้างทางจะเป็นป่าเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยครับถนนบายนะครับเป็นถนนดำเลยครับรถก็น้อยคือวันนี้แดดไม่ออกด้วยแล้วอากาศดีเนี่ยครับไม่มีอะไรน่าจะไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็คือเน้นธรรมชาติดีกว่านะครับนะข้างทางเต็มไปด้วยธรรมชาตินุ่นก็ถือว่ารถน้อยนะครับดูว่านุ่นโล่งแต่ว่านุ่นบายขาวทึ่งหมดเลยครับแต่ว่าต่อเดียวมันจะมีบางพื้นที่นะครับที่ผมก้าวไปมันจะไม่มีสัญญาณเน็ตสัญญาณมือถืออันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเครือข่ายข้าวไม่ถึงแต่ วันนี้นะต้องพึ่งพา GPS เพราะเส้นเนี้ยผมไม่ได้คุ้นเส้นทางมากนะครับนะเนี่ยป่าข้าวป่าเลยครับนุ่นคอนกรีตลอดไส้นะครับนะทางป่าปามป่ายางคือชีวิตผมเอาตรงตั้งแต่ปี57ผมอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยผมขับรถไปเนี่ยทั่วทุกจังหวัดเลยสุราษฎร์คอนปากใต้ผมไปเกือบทุกจังหวัดแล้วแหละกันเดือนนึงขับรถไปเนี่ย20-30 วันนะครับแต่เมื่อก่อนผมมันไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้ก็คือมันมีแอปโน้นแอปนี้ผมก็เลยมาตัดคลิปให้เพื่อนเพื่อนแหละเส้นทางที่ผมไปแต่ละวันคืออยู่กับปะเนี่ยมันอยู่ที่คุณชอบนะถ้าชอบนี่คือมีความสุขมากครับรถอยู่ปะเนี่ยแต่ผมมันเด็กๆก็ชอบดีอะครับนะแต่ตอนนี้ก็คือยับเหนื่อยครับผมก็มีความสุขนะครับในการขับรถเพราะผมไม่ชอบนั่งออฟฟิศไงพอให้ผมนั่งออฟฟิศไปเช้าเย็นครับผมชอบทำไม่ได้ครับเพราะผมติดนิสัยก็คือชอบอิสระครับนี่ชีวิตผามกาปายนะครับนะนี่ตามหนองจีเลยนะครับนะขึ้นเข้าลงห้วยผมไปหมดเลยมีเส้นทางเนี่ยอย่างข้าวปลากันไปเรื่อยๆนะครับนะตาม GPS มีนุ่นบายมั่งดินแดงมั่งนุ่นก่อนขีดมันก็ทราบกันไปแต่ทางก็ยับเก็บสักนิดนะครับนะโค้งก็มาก้นก็ตกนุ่นก็ลื่นคือครบเลยครับผมก็พยายามขับให้ระมัดระวังที่สุดแล้วครับผมในถึงบ้านลูกค้าผมมาจะถ่ายให้ไม่ได้นะเดี๋ยวผมมาถ่ายตอนออกเลยครับเส้นทางก็คือระหว่างกลับตอนนี้ก็ตี 2วันเย็นนะครับเกือบตี 3ไปเลยนะก็คือทางก็ยังต้องก้าวไปไม่ไกลแล้วแหละคือว่าบันลึกมาครับก้าวมาจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการขับรถเนี่ยครับเป็นป่าเป็นเล่มเนี่ยนี่ผมก็เรียกไม่ถูกนะว่านุ่นนี่เขาเรียกเส้นไรผมไม่เคยมาครับเส้นนี้นี่มาครั้งแรกเหมือนกันนะเสร็จจากบ้านลูกค้าแล้วเราก็ออกกันเลยผมต้องเก็บรถกลับไปไว้โกดังให้ทำเวลานะครับตอนกลับเพื่อเอารถไปไว้โกดังนะครับก่อนมืดเพราะว่าตอนนี้ก็4 ตี 4วันเย็นแล้วนะเพราะว่าผมต้องไปถึงประมาณ5 โมงไม่เกิน6 โมงครับเพื่อจะทำเอกสารช่วงรถช่วงนี้ก็คือไว้โกดังให้เสร็จเดี๋ยวได้กลับบ้านกันแล้วเรากลับเส้นทางก็คือเส้นทางเริ่มเลยกันนะครับนะเนี่ยแป๊บเดียวผมก็ตัดมาตรงเส้นเอเชียเลยนะครับผมขึ้นกว่าเส้นเอเชียตรงเนี้ยเพื่อวิ่งลงใต้ครับเส้นนี้ก็คือลงไปนครนาราเนี่ยต่อเดี๋ยวผมจะไปเดียวตรงแยกสนามบินหรือว่าแยกกองบินอีกที่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองสุราษฎร์นะครับนะตรงนั้นก็คือเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเบี่ยงขวาเมื่อที่ผมบอกว่ามันไปนครได้ไปใต้ได้หมดนะครับผมจะเบี่ยงซ้ายนะครับเพื่อเข้าเส้นศรีวิชัยครับผมจะขับตรงยาวๆไปเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวมันจะไม่พบจนว่าถึงสามแยกนู้นครับทางแยกเลี้ยวเข้าทางเส้นในบางครับตัดเพื่อจะไปออกเส้นบางกุ้งนะครับผมตรงนั้นก็คือมันเป็นทางลัดพอถ้าเราขับตรงไปครับไปเจอหน้าโลตัสตรงเนี้ยช่วงตี 4เช้าจะมันเนี่ยรถจะติดมากเราเลี้ยวซ้ายตรงแยกในบางตรงเนี้ยครับเนี่ยตามนี้ครับรถจะไม่ติดเส้นเนี้ยจะไปออกที่แยกบางกุ้งได้แล้วก็ไปนครได้อันนี้รถโกดังมันจะอยู่แถวถาตองนะครับที่ผมจะเอารถไปไว้เส้นนี้มันจะมีเลนมาร์คของคนสุราษฎร์จุดนึงในตอนสร้างเสร็จใหม่ๆนี่คนมากันเยอะมากครับเขาเรียกว่าสะพานศรีสุราษฎร์นะครับผมคือสูงมากครับจะมองเห็นตัวเมืองสุราษฎร์เลยเนี่ยครับผมจะอ่านกองให้เลยโดยประมาณนะครับนะวันนี้ไม่ได้จอดพอรีบเข้าเอารถไปไว้นะครับเนี่ยครับสูงมากนะครับเส้นนี้ก็คือถ้ามานี่วิวอย่างสวยนะครับมาช่วงเย็นๆนะครับนะแนะนำให้มานะครับนะแต่ว่าอย่ามากลางดึกมันไม่ค่อยปลอดภัยหรอกมันเปรี้ยวแรงครับตรงนี้แต่ถ้าช่วงเย็นๆมาได้นะครับนะเนี่ยผมถึงที่แยกบางกุ้งก็เลี้ยวซ้ายครับเพื่อไปที่โกดังครับผมก็ย่นระยะเวลาลงมาจังนะผมครับวันนี้ก็คือเกือบ4 ชั่วโมงนะครับนะแต่ผมก็ย่นในเลือกแค่6-5 นาทีเพื่อว่าได้เห็นเส้นทางทั้งหมดที่ผมวิ่งวันนี้ก็คือโดยประมาณนะครับนะโกดังเลยครับอันนี้เป็นลานเก็บรถทั้งหมดเลยครับผมทีเนี้ยเขาจะมีประมูลรถด้วยนะใครจะมาก็มาได้นะครับนะรถก็ไม่ได้แพงมากนะครับเป็นนั้นวันนี้ก็คือผมเสร็จสิ้นภารกิจส่งรถส่งเสร็จกลับบ้านเลยนะครับ